มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ จัดการอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับแม่บ้านของกำลังพล เพื่อให้มีทักษะความรู้และความพร้อมในการช่วยเหลือชีวิต มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ ได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายประจักษ์ศิลปาคม ได้จัดอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้กับแม่บ้านของกำลังพล มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ โดยมีพลตรีสิทธิ จันทรสมบูรณ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสี่ เป็นประธานเปิดการอบรมจากนโยบายของประธานแม่บ้านสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขากองทัพภาคที่สอง ได้จัดการอบรมการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยได้เริ่มดำเนินการครั้งแรกที่โรงพยาบาลค่ายสุรนารี และขยายผลไปยังชมรมแม่บ้านทหารบก ในส่วนหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สอง โดยมีโรงพยาบาลกองทัพบกในพื้นที่รับผิดชอบดำเนินการ เพื่อให้สมาชิกแม่บ้านทหารบก มีทักษะความรู้และความพร้อมในการช่วยเหลือชีวิตขั้นพื้นฐาน ในกรณีฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นแก่บุคคลในครอบครัวของกำลังพลได้